ทำไมรถ เอทีฟ ถึงเป็นที่นิยมของคนไทย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินและ
อาเหลียงพาทัวร์ครับ
วันนี้เราจะมาคุยแบบคุยโม้เลย
โมขอโม้หน่อย
เออขอโม้หน่อยหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เนี่ยยอดขายของ
ขอโม้หน่อยนึง
Toyota เอทีฟ
ครับ
พุ่งทะลุแซงคู่แข่งไปแล้ว ตอนนี้นี่คืออันดับหนึ่งเลย
คือจะบอกว่าใช้พุ่งทะลุแซงไม่ได้ คือเรานำมาตั้งแต่ต้น
อ่า
เรานำมานานแล้ว
อันนี้คือนำทิ้งขาดเลยนะ
แต่แต่ที่จะมา present วันนี้ที่ที่ที่จะมาพูดวันนี้คือเราทิ้งที่สองขาดลอย
ใช่
อืม
ที่สองนี่อยู่ประมาณหลักพัน
หลักพัน
แต่ของเราเนี่ยทิ้งไปเป็นหมื่นเลยนะ หลักหมื่นเลยนะ
คืออันดับสองของรถ segment เนี้ยอ่าอันนี้จะเรียกอาจจะเรียกว่า
อืม
B segment ก็ได้ หรือว่าจะเรียก compact car ก็ได้
อืม
จะเรียกซีดานขนาดเล็กก็ได้นะครับคู่แข่งของเราก็รู้กันอยู่ยี่ห้อไหนรุ่นไหนรู้กันอยู่แต่วันนี้เราจะพูดถึง เอทีฟ แล้วกัน
อืม
นะ เอทีฟ ยอดขายตั้งแต่ต้นปี สองห้าหกเจ็ด จนถึงตอนนี้
ตอนนี้คือเดือนสิงหานะ
สิงหา สองหมื่น กว่าคันแล้วนะ
ใช่ครับ
ขายดีที่สุดในประเทศไทย
อืม
อันดับสองเพิ่งจะขายไป หกพัน กว่าคันเอง
อืม
นะก็รู้กันอยู่อันดับสองยี่ห้อไหนรุ่นไหนนะครับก็เลยจะมาโม้ว่า
นะ ทำไมรถ เอทีฟ ถึงเป็นที่นิยมของคนไทย
อ่าแล้วทำไมถึงขายดีจังวะ
อ่ะ นั่นน่ะสิ
ใช่ไหมอ้าวมันเพราะอะไรคุณโออ่าว่าเลยมา
อย่าง อย่างแรกเลยคุณเหลียงคือราคาย่อมเยา
ว่าเลย ราคาย่อมเยา
อ่า ไม่จุกจิก
ไม่จุกจิกทนทาน
ทนทาน
เอาจริงๆนะรถยี่ห้ออื่นเนี่ยมีหลายตัวที่ราคาถูกกว่า เอทีฟ นะ
ใช่ มีเหมือนกัน
แต่เขาขายสู้เราไม่ได้นะเพราะราคาถูกอย่างเดียวแต่ออปชั่นมันไม่คุ้มค่ามันก็มี
ใช่ ใช่ครับ
ของเราราคาถูกแล้วออปชั่นให้เยอะ
ออปชั่นเวอร์ใช่เยอะมาก
คุ้มค่ามาก
ใช่ครับ
มันถึงขายดีถึงขายแพงกว่าเขาบางยี่ห้อก็ตาม
นิดหน่อย ไม่ได้เยอะมากแต่นิดหน่อย
อ่าแต่แต่ใช้คำว่าขายแพงกว่าไม่ได้แพงนะรถ เอทีฟ ตอนนี้ถือว่าเป็นรถที่ราคาย่อมเยาราคาถูกมาก
เพราะตัวเริ่มต้นคุณเหลียง ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน เองคุณเหลียง
ในเกรดสปอร์ตนะถือว่าราคาถูกมาก
ใช่ครับ อืม
แล้วฟังก์ชันให้มาครบให้มาครบยังไงคุณโอ
สำหรับตัวเริ่มต้นใช่ไหม
ตัวเริ่มต้น
ล้อก็เป็นล้อแม็กแล้ว
ล้อแม็กขอบสิบหกทุกรุ่นด้วยนะ
อ่า ใช่ ลาย ลายเป็นแบบนี้เลยนะ
คือจะบอกล้อแม็กขอบสิบหกของตัวเริ่มต้นเนี่ยเป็นล้อแม็กตัวเดียวกับตัวท็อปเลยก็ว่าได้
ลายเป็นแบบนี้เลยสวย
เนี่ยเนี่ยคือล้อแม็กตัวท็อปพรีเมียมนะแต่เป็นล้อแม็กลายเดียวกับตัวเริ่มต้นนะครับ
ไฟหน้าตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวพรีเมียมไม่ใช่ตัวสปอร์ตนะคุณเหลียง
เป็นไฟหน้าตัวเดียวกับเกรด Smart นะ
อืม
เกรด Smart คือเป็นเกรดที่ถัดขึ้นมาจากเกรดสปอร์ตตัวเริ่มต้น
ถัดขึ้นมาจากตัวสปอร์ตใช่เอทีฟ
ครับ
เนี่ยมีทั้งหมด สี่ รุ่นก็คือตัวสปอร์ต
ครับ
ตัวสมาร์ท ตัวพรีเมียม แล้วก็พรีเมียมลักชัวรี่ อ่า
อืมมี แอล อี ดี Light Guiding เส้นนี้ด้วยนะครับแล้วก็โคมไฟเป็นโคมแบบรวมแสงเริ่มต้นเป็นหลอดฮาโลเจนไม่มีโคมรวมแสงแล้วก็ไม่มี Daytime Running Light นะ
แต่ว่าตัวสปอร์ตทุกอย่างภายนอกเนี่ย
ครับ
แทบจะเหมือนกับตัวสมาร์ททุกอย่าง
หน้าตาเหมือนกันเลยนะ
ใช่ มันต่างกันแค่นิดๆหน่อยๆ
อ่า
ตั้งแต่ตัวสปอร์ตขึ้นไปนะ
ครับ
เป็นเครื่องเสียงที่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้แล้ว อันนี้เนี่ยคือ Toyota เขาให้มาตั้งแต่ตัวเริ่มต้นแล้ว
เอ่อ Android Auto กับ Apple CarPlay เนี่ยเอาไว้เชื่อมต่อเพื่อ ใช้เป็นแผนที่นำทาง
อืม
โทรหาเพื่อนทางด้วยเสียงได้
แล้วก็ฟังเพลง
แล้วก็ฟังเพลงได้เป็นการเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ
อืม ใช่ครับ
ถูกต้องไหมแล้วที่สำคัญคือมันมี
อืม
T-Connect มาให้ทุกเกรดรุ่นด้วยนะ
ติดตามรถยนต์
ติดตามรถยนต์ได้แล้วก็มีบริการเสริมต่างๆมากมายในแอปที่ผมชอบคือมันฟรีค่าบริการรายปีแล้ว
อืม ใช่ครับ
มันใช้งานฟรีตลอดชีพแล้วนะ T-Connect ตอนนี้ไม่ต้องต่อค่าบริการนะ
อืม อันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไม เอทีฟ เนี่ยถึงขายดีด้วย แล้วคุณเหลียงรู้ไหมมันมีอะไรเพิ่มเข้ามาอีก
ผมขอโชว์หน่อยนี่ กุญแจเป็นแบบ Smart Entry
อืม
นะครับ Push Start ทุกรุ่น
ก็ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลย
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ
เป็นปุ่มกดสตาร์ทเลย
คือไม่ต้องใช้กุญแจบิดแล้ว
ใช่
เราพกกุญแจตัวนี้ไว้ที่ตัวนะครับ แล้วมายืนอยู่ในระยะหนึ่งเมตรนะครับไม่เกินนะฮะหรือว่าเจ็ดสิบเซนนั่นเองนะฮะสัมผัสตรงนี้เบาๆครับ รถจะล็อกให้อัตโนมัติพร้อมกับพับกระจกมองข้างอัตโนมัติ
สังเกตเนี่ย ถ้าเกิดว่ารถล็อกแล้วเนี่ย กระจกมองข้างจะพับเองอัตโนมัติ อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการมาเปิดรถยนต์คุณเหลียงเปิดให้ดูหน่อย
ครับ อ่ะเปิดแล้วนะ
แตะอีกหนึ่งที อ่ะ กระจกมองข้างก็จะเปิดออก
เนี่ยเขาจะกางให้อัตโนมัติเลยแต่กระจกมองข้างพับกางอัตโนมัติมีตั้งแต่รุ่นไหนคุณโอ
สมาร์ทปะ
ใช่ครับเกรด Smart ถูกต้องครับเกรดสปอร์ตยังไม่มีกระจกมองข้างพับกางอัตโนมัตินะครับ
เอาจริงๆแล้วเนี่ย
นะครับ
ในมุมมองโอนะ
ครับ
โอมองว่า เอทีฟ เนี่ย ถ้าส่วนตัวเนี่ย โอว่าตัว Smart เนี่ย ซื้อก็เพียงพอแล้วนะ สำหรับออปชั่นในบางเรื่องที่ ที่ ที่โอใช้นะ
เกรด Smart ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะครับถือว่าเป็นรุ่นที่ครบทุกอย่างแล้วกัน
ใช่
แต่ถ้าเป็นตัวเริ่มต้น ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ก็ถือว่ามีฟังก์ชันพื้นฐานที่ให้มาครบเช่นกัน
ทั่วไป แล้วมันมีอีกฟังก์ชันหนึ่งคุณเหลียงอันเนี้ยโตโยต้าเนี่ยไม่เคยลืมเลยที่จะใส่เข้ามาครบทุกรุ่นไม่ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นยันตัวท็อป
ครับ ครับ
ก็คือระบบความปลอดภัยต่างๆของรถโตโยต้า
ครับ
มีอะไรบ้างคุณเหลียง
ระบบช่วงล่างนะ วี เอส ซี ช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง
อืม
ที อาร์ ซี ป้องกันล้อหมุนฟรีขณะออกตัวถนนลื่น เอ บี เอส นะครับป้องกันเบรกล็อกนะครับแล้วก็ อี บี ดี กระจายแรงเบรกทุกอย่างนี้ให้มาหมดตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นนะ
อืม ใช่ครับ
แล้วที่สำคัญความปลอดภัยที่ลูกค้าชอบชอบมากๆเลยคือเรื่องของถุงลมนิรภัย
เจ็ดลูก
เจ็ดลูกไม่รู้จะเยอะไปไหนมาตั้งแต่
ตัวเริ่มต้น
เอทีฟ โฉมที่แล้วเลยนะ
ใช่
ยันโฉมนี้ก็มี แอร์แบ็ก เจ็ดลูกอยู่นะ
ใช่ครับ
เออลดราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน แต่ความปลอดภัยจัดเต็มอ่ะ
โตโยต้าเขาเล็งเห็นความปลอดภัยอยู่แล้ว เพราะว่าเขารู้ว่าถนนเมืองไทยเนี่ยสุดยอด
เออ เออพอไหม ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน ฟังก์ชันขนาดนี้พอไหม
พอ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ออปชั่นเสริมลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อ่ะ ลองมาดูไล่ๆดูไป เพราะว่าแต่ละรุ่นเนี่ย ออปชั่นเขาก็จะค่อยๆเพิ่มเข้ามาเรื่อยๆอะไรเงี้ย
อย่างขยับเป็นรุ่น Smart
อืม
แพงขึ้นมาหน่อยหนึ่งเป็น ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พัน มี Toyota Safety Sense นะครับรถเบรกอัตโนมัติได้เลยนะ
อืม อืม เห็นไหม อย่างที่โอบอกอ่ะ
เออ
ถ้าใครสนใจอ่ะ โอแนะนำนะ ส่วนตัวเลยนะ ก็คือตัว
ครับ
Smart เนี่ยมันเพียงพอแล้ว
อืมนะก็ลองดูอย่างเกรดพรีเมียมเนี่ยก็มีเบรกมือไฟฟ้ามาให้แล้ว
ใช่ครับ
ใช่ไหมมีกล้องมองรอบคันมีเซ็นเซอร์รอบคันโอ้ครบ
ครบ
นะเนี่ยคือไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไม เอทีฟ ขายดี
อืม โปรโมชั่นมันยังจะดีเหมือนรถไหม
โปรโมชั่นเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับที่ที่ทำให้รถขายดี
ทำให้ขายดี อ่า
นะอ่าโปรโมชั่นเป็นไงคุณโอ
ตอนนี้มันมีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วคุณเหลียง
อ่ะ
ดาว ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยศูนย์ผ่อน สี่สิบแปด งวด
ดาวยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อนสี่ปี ดอกเบี้ยศูนย์เปอร์เซ็นต์นะเอทีฟนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วแถมประกันชั้นหนึ่งด้วยนะ
แถมครับ แถม
อุปกรณ์รถยนต์ติดตั้งพร้อมใช้งาน
ครบหมด
ครบนะครับ
อ่า
ก็ถ้าสนใจโปรโมชั่นทำยังไงคุณโอ
ช่องทางการติดต่อนะครับ อยู่ใต้คลิปทั้งหมดนะครับ ยังไงนะครับ โอขอฝากช่องนะครับ โอโตโยต้าพาเพลินนะครับ แล้วก็ของคุณเหลียงนะครับ
อาเหลียงพาทัวร์ครับ ขายรถด้วยนะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปถัดๆไปนะครับ
รอชมของดีพีถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
รอชมของดีพี่ถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดี